lutina ตัวนี้เป็นเลนส์ตัดแสงที่เหลืองน้อยมากหรือว่าแทบจะไม่เหลืองเลย Made in Japan 100% ทำเลนส์ย่อบางได้ถึง Index 1.76 สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงตัวเลนส์ตัดแสงสีฟ้านะครับจากแบรนด์ TOKAI นะครับชื่อว่า lutina นะครับคือตัวเนี้ยนะครับพิเศษมากๆเลยนะฮะผมก็เลยมาพูดวันนี้เนาะคือเลนส์ตัดแสงสีฟ้าในท้องตลาดนะครับปกติแล้วอ่ะมันจะมีข้อด้อยก็คือว่าตัวเลนส์มันจะค่อนข้างเหลืองนะครับไว้ใครทำงานคอมพิวเตอร์ใครทำงานกราฟิกนะครับก็อาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับแต่ว่า lutina ตัวนี้เป็นเลนส์ตัดแสงสีฟ้ายี่ห้อหนึ่งนะครับที่เหลืองน้อยมากหรือว่าแทบจะไม่เหลืองเลยนะครับผมโอเคสำหรับตัวเลนส์ lutina เนี่ยนะครับ จุดเด่นของมันมีหลายอย่างเลยนะครับอย่างแรกเลยก็คือ มันเหลืองน้อยหรือไม่เหลืองอย่างที่ผมพูดไปเนาะอันนี้ผมมีตัวเลนส์จริงให้ด้วยนะฮะตัวนี้นะครับ นะฮะก็โอเคสังเกตว่าสีนะครับที่มองผ่านเลนส์มันจะแทบไม่เพี้ยนเลยทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าตัวเนี้ยนะครับเขาอ่ะจะใช้สารนะครับเป็น material ในเนื้อเลนส์ในการตัดแสงสีฟ้านะครับไม่ได้ใช้ coating เคลือบเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตัวเนี้ยนะครับมันจะตัดแสงสีฟ้านะครับที่ไม่ดีนะฮะออกไปเนาะหรือว่าแสงสีฟ้าที่มันเป็นสีฟ้าอมม่วงแต่แสงสีฟ้าที่มันเป็นสีฟ้าที่มันดีอะครับที่มันมีประโยชน์กับร่างกายเราตัวเนี้ยเขาก็จะปล่อยให้มันผ่านเข้ามาสู่ดวงตาเราได้นะครับผมว่าตรงนี้มีประโยชน์มากเลยเขาไม่ได้ตัดทุกช่วงของแสงสีฟ้านะครับอันนี้คือข้อแรกเนาะข้อที่2ก็คือว่านอกจากแสงสีฟ้าแล้วอะครับเขายังป้องกัน UV นะครับหรือว่าHigh Energy Visible Light นะครับเป็นแสงที่เราเห็นแต่มีคลื่นพลังงานสูงที่เป็นอันตรายต่อดวงตาเรานะครับได้ 100% ด้วยนะครับผมโอเคแล้วนอกจากนั้นนะครับตัวนี้ยังเป็นเลนส์ที่ผลิตญี่ปุ่นนะครับ made in Japan 100% นะครับ made in Japan 100% นะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจในเรื่องของคุณภาพได้เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้สามารถทำเลนส์ย่อบางได้ถึง Index 1.76 นะครับอย่างที่คนทราบกันดีว่ายิ่งตัว Index นะครับมีค่าตัวเลขยิ่งสูงนะครับตัวเลนส์ยิ่งบางนะครับในปัจจุบันนะครับหลายยี่ห้อเขาจะทำอยู่ที่ 1.74 แต่ว่า TOKAI เป็นเลนส์ที่บางที่สุดในโลกเขาทำถึง 1.76 นะครับซึ่งตัว 1.76 มันก็จะบางกว่า 1.74 นะครับผมแล้วก็ราคาแล้วกันนะครับโอเคตัวนี้มันมีทั้งตัวเลนส์สต็อกนะครับแล้วก็เลนส์แลบนะครับคือไม่ว่าจะสต็อกหรือแลบมันผลิตญี่ปุ่นแหละแต่สต็อกก็คือผลิตญี่ปุ่นแล้วก็เอามาเก็บไว้นะครับที่ประเทศไทยนะซึ่งคุณภาพก็อาจจะสู้แลบที่มันผลิตคู่ต่อคู่ไม่ได้นะครับอย่างตัวสต็อกเนี่ยนะฮะตัว lutina ก็จะเริ่มต้นแค่ 5,800 บาทนะครับโอเค 5,800 บาทเนี่ยเรามีส่วนลดของร้านค้าเราให้อีกนะครับราคาขายจริงๆก็ไม่ถึงเนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ คุณภาพที่ดีขึ้นมาหน่อยเราก็จะมีเลนส์แลบนะครับที่เป็น made in Japan ผลิตคู่ต่อคู่นะครับผมหรือว่าเป็นเลนส์ตัว แลบที่เป็น 1.76 ที่บางที่สุดในโลกก็มีเหมือนกันนะครับอันนี้ลูกค้าก็เลือกตามค่าสายตาหรืองบประมาณได้เลยนะครับและใครที่สนใจตัวเลนส์ lutina นะครับเรามีจำหน่ายนะครับที่ MoshiOptic นะครับ Sunglass 365 ทุกสาขาเลยนะครับแล้วก็มีนะครับสามารถคอยตรวจวัดสายตาด้วยนะครับแล้วก็เรามีการรับประกันนะครับในส่วนของตัวเลนส์สายตาสมมติว่าลูกค้าตัดไปไม่สบายตาอะไรยังไงเรารับประกันให้60 วันเข้ามาแก้ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับยังไงผมฝากแบรนด์ TOKAI แล้วก็ตัวเลนส์สายตา lutina ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ